ford everest สองพันยี่สิบเอ็ด รถ ford everest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตรวจเช็คเก็บประวัติก่อนสรุปซ่อมครับ รถ Ford แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ รถเพิ่งเติมน้ำยาแอร์มา ตอนนี้แรงดันน้ำยาในระบบมีน้อยนะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบ องศา ในรถเย็นได้ สามสิบสาม นะครับ ถือว่าระบบแอร์ไม่มีความเย็นนะครับ เดี๋ยวจะได้เติมน้ำยา test การทำงานดู ตู้หลังก็ สามสิบสาม องศานะครับ ในรถปรับความเย็นไว้ที่ สิบเจ็ด นะครับ พัดลม speed สอง รถใช้งานไปแล้ว หกหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ อุณหภูมิในรถตอนนี้ลงมาที่ สิบสี่ องศาแล้วนะครับ จาก สามสิบ กว่าองศานะครับ ตอนนี้ลดลงมาแล้ว ยี่สิบ กว่าองศาละ ลงมา สิบสาม นะฮะ ความร้อนตอนนี้อยู่
มันต้องมองด้วย
สองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ
ด้วยตัวเปล่าอะค่ะตาเปล่าก่อนแล้วใช้ไฟใช้ไฟไฟส่อง ว่ามันรั่วไหม
ครับผม
ค่ะรั่วไหมถ้าเราไม่ไม่ไม่ถ้าเราจะไปนะคะ
ความเย็นได้อยู่ สิบสอง องศานะครับ ตอนนี้ตู้หน้า
ก็ถอดออก
ในรถตู้หลังวัดจากหลังคาตอนนี้เย็นได้ สิบเก้า องศานะครับ คอมแอร์ดีนะครับ สามารถทำความเย็นตู้หน้าลงมาได้ที่ สิบ องศาครับ ความร้อนแอร์นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ พอฟรีปั๊มทำงานอุณหภูมิความร้อนน้ำยาแอร์ก็ลดลงนะครับ ลดลงมาได้ถึง สองร้อย นะครับ แผงแอร์ด้านหน้านะครับ ก็จะมีฝุ่นมีแมลงอุดตันนะฮะ อันนี้ที่มองเห็นชัดๆนะฮะ ในส่วนของอินเตอร์นะครับ ก็มีแมลงอยู่นะครับ เต็มเลยนะ เนี่ยควรต้องล้างแผงแอร์ล้างอินเตอร์นะฮะ เดือนละสองครั้งนะครับ ในสภาพด้านล่างนะครับ บริเวณวาล์วฉีดน้ำยาแอร์นะครับ ก็จะมีคราบชื้นๆนะครับ หลังจากเติมน้ำยาเช็คการทำงานระบบแอร์ของรถฟอร์ดคันนี้นะฮะ ตู้หน้าลงมาได้อยู่ เก้า องศา ตู้หลังเย็นได้ สิบสอง องศานะครับ สรุประบบคอมแอร์ดีนะครับ ที่เหลือก็หารั่วให้เจอนะครับ คันนี้ก็มีกลิ่นที่ตู้หน้า มีกลิ่นตู้หน้าแล้วก็มีเสียงการฉีดน้ำยา บริเวณแผงแอร์ด้านหน้าก็มีคราบรั่วซึมนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำยาแอร์รั่ว เติมน้ำยาและแอร์เย็น คอมเพรสเซอร์ดี ความเย็นทำได้ดีครับ สรุปแอร์รั่ว ต้องหารั่วให้เจอครับ รถ Ford Everest เช็คเก็บประวัติก่อนถอดหน้าปัดครับ รถใช้งานไปแล้ว หกหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ เช็คเก็บประวัติตอน แปดโมงสิบสี่ นาทีนะครับ เมื่อวานมาไม่มีความเย็น หลังจากเติมน้ำยาแอร์เช็คการทำงาน ตรวจเช็คตอนเช้าตอนนี้นะครับ ปรับความเย็นที่ต่ำนะฮะ แล้วก็พัดลม speed สาม พัดลมด้านหลังก็ speed สามนะครับ ตู้หน้าตอนนี้เย็นได้อยู่ ห้า องศาครับ ตู้หลังเย็นได้ สิบสาม องศานะครับ รถนิสสันจุกเข้าจอดตามคิวนัดนะครับ เดี๋ยวจะได้ลงมือรถนิสสันจุกก่อนนะครับ เพราะว่านัดคิวกันไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วครับ กล้องหลังออกนะครับ
ตราสัญลักษณ์เนี่ยเขาวิ่งแบ่งเป็นสิบสาย จังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยรับต่อจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยเขาจะเริ่มวิ่งมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เก็บประวัตินะครับ ก่อนลงมือถอดหน้าปัดเพื่อเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ มีเสียงแต่น้ำไม่ฉีดนะครับ ไม่แน่ใจว่าน้ำหมดหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงมอเตอร์แต่น้ำไม่ฉีด
เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีค่ะ เช้านี้ช่างเริ่มลงมือถอดในส่วนของรถ Ford Everest ค่ะ ในส่วนของภายในรถตู้หน้าก็เริ่มลงมือถอดหน้าปัดค่ะ
วิวทะเล Maybe that your
ช่างจัดการยกหน้าปัดออกมาค่ะ ตัวนี้ตู้ไม่ได้ติดออกมาด้วยนะคะ แต่หน้าปัดก็จะมีความหนักอยู่ค่ะ ตู้แอร์ก็จะติดกับรถแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจัดการยกตู้แอร์ออกค่ะ รถ ford everest ค่ะ ตอนนี้ช่างจัดการยกในส่วนของตู้แอร์หน้าออกค่ะ เดี๋ยวช่างทำการถอดตู้แอร์ออกมาค่ะ ในส่วนของตู้แอร์ ford everest ช่างจัดการถอดเปลือกออกเรียบร้อยค่ะ สภาพเปลือกตู้แอร์ที่ถอดออกมาก็จะเห็นคราบ ยู วี ชัดเจนค่ะ ตู้แอร์หน้ามีการรั่วชัดเจน สภาพตู้แอร์นะคะ เขียวๆค่ะ ตู้แอร์หน้ารั่วชัดเจนค่ะ เป็นสภาพในส่วนของกรองแอร์ค่ะ กรองแอร์ก็อุดตัน เศษใบไม้เข้ามาอุดตันด้วยค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์จัดการนำมาล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้ค่ะ หลังจากยกหน้าปัดออกค่ะ ช่างจัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดพรมด้านหลังหน้าปัดให้ค่ะ เสร็จอะไรเก่าและอะไรใหม่ที่จัดลงให้รถ ford everest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ค่ะ คันนี้ก็ถอดในส่วนของตู้แอร์หน้าออกมาค่ะ ก็จะมีคราบรั่วชัดเจน รถรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็จะใส่ ยู วี เรืองแสงเช็ครั่วมาให้ด้วยค่ะก็ถ้ามีการรั่วหรือว่าคราบรั่วนะคะ ก็จะนำไฟ black light ส่องดูส่องเห็นได้ง่ายค่ะ คันนี้ก็จะมีคราบ ยู วี รั่วชัดเจนนะคะ ส่วนของตู้แอร์หน้า ตู้แอร์ใหม่ที่เปลี่ยนให้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานศูนย์ฟอร์ดค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวตู้แอร์ใหม่ค่ะ ที่จะเปลี่ยนให้ เลือกอะไหล่ตรงรุ่นตรงตามสเปคค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตัว กรองแอร์และตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ของเก่าค่ะที่ถอดออกมา สภาพไส้กรองไดเออร์ค่ะ ก็จะดำ กรองแอร์เศษใบไม้ฝุ่นต่างๆเข้าอุดตันกรองแอร์เยอะมากๆค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของกรองแอร์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter ค่ะ สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีค่ะ เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ โอลิง ข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ เติมน้ำมันคอมชดเชยที่รั่วออกไป ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ที่จัดลงให้รถ ford everest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ของรถ ford everest ค่ะ ถึงจะเป็นตู้แอร์ใหม่หรือว่าอะไหล่ใหม่ก็ต้องเช็ครั่วหรือ คิว ซี กันก่อนประกอบลงรถค่ะ ตู้แอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวช่างดำเนินการประกอบตู้แอร์ลงรถค่ะ ภายในรถช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้ให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็จะติดตรงช่องลมวนภายนอกเข้าในรถได้ค่ะ และติดเป็นตะแกรงเหล็กแบบนี้ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้าในรถได้ปกติ และที่สำคัญนะคะ เป็นตะแกรงเหล็กหนูแมลงไม่สามารถกัดแทะเข้าในรถได้ค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์หลังจากที่ล้างความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็ประกอบตู้แอร์ใหม่ค่ะ และจัดการเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนฟองน้ำด้านนี้ ด้านในก็จะเป็นในส่วนของกรองแอร์ตัวใหม่ค่ะ เดี๋ยวช่างทำการยกตู้แอร์ประกอบลงรถค่ะ ช่างจัดการยกตู้แอร์ประกอบลงรถเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้ยกหน้าปัดประกอบลงรถและเก็บรายละเอียดหน้าปัด
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจเลย ทิ้งไปบอก ทิ้งเธอแบบ
ช่างจัดการดูดน้ำมันคอมพร้อมกับ ยู วี เช็ครั่วเข้าในระบบค่ะ รถ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เสร็จเรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของชุดตู้แอร์ ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ ตู้หน้า กรองแอร์ ภายนอกก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของไส้กรองไดเออร์ค่ะ ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ให้หนึ่งอัน เปลี่ยนลูกยาง O-ring หน้าหลัง Expansion Valve ให้สี่ตัวค่ะ เติมน้ำมันคอมเข้าในระบบชดเชยที่รั่วออกไป ตอนนี้ค่ะการทำงานหลังจากเปลี่ยนอะไหล่ที่รั่วและตามอายุการใช้งานค่ะ เติมน้ำยาแอร์ใหม่ตามสเปค เดินเบาค่ะการทำงานด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ถือว่าความร้อนของระบบแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ตู้หน้าซ้ายขวาได้อยู่ที่ ห้า และ หก องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบห้า องศา ตู้หลังได้อยู่ที่ สิบ องศาค่ะ จะมีในส่วนของถอดประกอบหน้าปัด ในส่วนของตู้หน้าค่ะ เพื่อที่ ทำการตรวจเช็คตู้แอร์หน้าที่มีกลิ่นและมีคราบรั่วชัดเจน ก็ตอนนี้ช่างจัดการประกอบหน้าปัดให้เรียบร้อยค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ต่ำสุดค่ะ เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ สี่ขีด อุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ที่ สามสิบสอง องศา ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมซ้ายขวา ด้านหลังก็วัดจาก ฝั่งคนนั่งนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็ลงมาได้อยู่ที่ หก นี่ แปด องศา ด้านหลังก็ได้อยู่ที่ สิบ องศาค่ะ ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาดำค่ะ มีแต่เศษปูนเศษดินที่อุดตันแผงแอร์แผงหม้อน้ำไว้นะคะ ที่ไหลออกมา เซตอะไหล่เก่าของรถ Ford Everest ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตู้แอร์ที่ตัวตู้เดิมเลยนะคะ ก็มีการรั่วซึมค่ะ สภาพตู้แอร์ค่ะ ก็จะมี ยู วี เช็คตัวสีเขียวรั่วออกมาให้เห็นชัดเจนค่ะ กรองแอร์เก่าค่ะ สภาพกรองแอร์ก็อุดตันมากๆค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ค่ะ รถ Ford รุ่นใหม่ๆนะคะ ก็จะเป็นลูกยาง O-ring เหล็กค่ะ คือเหล็กอยู่ด้านนอก ก็ตัวลูกยาง O-ring วงยางก็อยู่ด้านในค่ะ และตัวไดเออร์ค่ะ อาจจะมีเปลี่ยนในส่วนของประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตัวประเก็นฟองน้ำเก่าที่ตัวประเก็น ยุ่ยบางเสียรูปไปแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด เก้าโมงเช้านะครับ ปิด หกโมงเย็น พักเที่ยง หนึ่งชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ ห้าถึงเก้า พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ